แช่นาวันนี้เก่งกี้พามาพบกับ Everest Sport บวกแพ็กเกจค่ะเนรมิตรอบคันนะคะ ด้วยสีเทา PORSCHE นั่นเอง พร้อมกับใส่ชุดแต่งสวยๆ ในวันนี้ค่ะ เป็นชุดแต่ง VICTOR ค่ะ ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนั่นเอง คิ้วล้อค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งและเปลี่ยนล้อนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมกับยางโตโย เอ ที สาม แล้วก็คันนี้ทำการ wrap ด้วยนะ wrap หลังคาด้านบนค่ะแบบนี้เลยนะคะสำหรับด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายสวยๆ แอล อี ดี Signature ที่มาจากโรงงานพร้อมกับสเกิร์ตด้านท้ายพร้อมท่อคู่ทั้งซ้ายและขวา ยังไงแล้วถ้าชอบนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งที่ wrap รอบคันเปลี่ยนสีรถแบบนี้ พี่ๆ อย่าลืมกดติดตามแล้วจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน และฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่องเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ สามารถโทรหรือ add ไลน์ add ได้เลยนะคะ วันนี้เก่งกี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย